เขาควรจะกลับมาแบบ position เดิมที่เขาตั้งเป้าไว้อะ
Position เว็บล่มค่ะ เว็บลงทะเบียนเรียนล่ม
กินมาก
จะเท่ากับ 10 บาท แล้วก็บริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา เนี่ยนอกจากจะมีโอเด้งแล้วเขายังมีเป็นของทอดด้วยนะ ของทอดที่เป็นไม้อะ
เขาควรจะกลับมาแบบ position เดิมที่เขาตั้งเป้าไว้อะ
Position
แต่เดี๋ยวนี้แฟมิลี่มาร์ทก็ไปไกลแล้วนะ
มีอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีอาหารมีกาแฟ
มีกาแฟ
มี
มีเป็นแบบโอเด้งโอเด้งโอเด้งเป็นแบบแช่ลงไปในน้ำซุป
ใช่เออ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  มีหมั่นโถอยากกินหมั่นโถเลย
มันโถแล้วก็ซาลาเปาอะไรก็มี
มีที่นั่งเลยนะไอ้ที่สาขาเมเจอร์อะ
เออ มี
มีร้านถ่ายมีไอ้เครื่องถ่ายเอกสารด้วย
ใช่
มันไปไกลแล้วอะ
คือเป็นร้านสะดวกซื้อหรือเป็นห้าง
เป็นห้าง
อ๋อ งั้นก็คนละเวกัน เพราะนี่เหมือน เพราะว่าลอสันจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่แบบเหมือนรีบเข้ารีบออกอะไรเงี้ยไม่ได้เดินนานอะไรค่ะ
ไอ้พวก ไอ้พวก
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วนะคะ แต่ว่ายังต้องตัดคลิปวิดีโออยู่ นอกจากงานที่มหาลัยแล้วก็ยังมีงาน YouTube ที่เราต้องทำอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร สู้ๆ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปตัดงานก่อน อาจจะตัดสักตี 4แล้วก็ไปนอนละ พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้า ไปก่อน บ๊ายบาย ทุกคนเข้าตัดคลิปเพลินมากเลยมาดูนาฬิกาอีกทีตอนนี้คือ ตี 5:30คือแบบ โอ้ my god ฉันจะได้นอนเมื่อไหร่ แต่แบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ดึกขนาดนี้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนตัดแล้วมันเพลินไปเองอะ ก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะ ไม่ได้แล้ว ถ้าจะนอนน้อยขนาดนี้ ไปนอนก่อนนะคะทุกคน เว็บเข้าไม่ได้เลยอะ ยังเข้าไม่ได้เลยอะ
ทำตัวเป็นภาระคนอื่น
พอเมื่อกี้เข้าได้แล้วมันก็กดแค่ approve เฉยๆ แล้วมันก็เขียนว่ายืนยันแต่ว่าไม่ได้กดอะไรเพิ่มแล้วมันก็เด้งออกไปเลย นี่แหละทุกคนชีวิตจริงในมหาลัยที่ทุกคนอาจจะต้องเจอกัน หรืออาจจะเจอกับในแค่บางมหาลัยนะ คือเว็บล่มค่ะ เว็บลงทะเบียนเรียนล่ม เพราะว่านักศึกษาเข้ากันเยอะแล้วก็เพราะว่าระบบมหาลัยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เข้าได้ยัง กี้ กี้มึงลองเข้าของกูให้หน่อยสิ กดเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ยังไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มึงอีเมลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอ้ยใส่รหัส
ใส่แค่รหัสกับเบอร์โทรศัพท์ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว มีนของ เราขึ้นไอ้นี่ไหมอะ ขึ้นแบบ ยืนยันแล้วอะ เฮ้ย ถ้าเข้ากันเยอะมันจะไอ้นี่หรือเปล่า เป็นนมที่มันแบบ โปรตีนสูง แล้วก็น้ำตาล 0% นะคะ เพื่อความ healthy นี่เราเปิดขวดด้วยมือเดียว ได้เรียบอาหารเช้าของเรา กับการลงทะเบียนเช้านี้นะคะ เย้ <laughs> เมื่อไหร่จะได้สักที อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะคะทุกคนคือเพื่อนข้าว เอ้ย คือข้าวอะลงได้แล้ว แต่ว่าเพื่อนที่เป็นคนที่เป็นหน้าที่ที่ต้องยืนยันทุกคนรวมเข้าด้วยกันอะยังเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเว็บมหาลัยล่ม คือทุกคนเอาจริงๆบอกตามตรงเลยนะ นี่เข้าลุกจากเตียงมาแล้วก็มาหน้าคอมเลยอะดูดิหน้ายังมันอยู่เลย นี่คือหน้าแบบเพิ่งตื่นจริงๆนะคะ
ทำไรอะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลอสันสาขามธรรมศาสตร์นะคะ ก็เรามาสำรวจตลาด เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับลอสัน ก็มาสำรวจว่า ลอสันมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาซื้อของเติมพลังด้วยค่ะ ที่ลอสันเขามีนี่ด้วยนะ โอเด้ง โอเด้งหรือว่ามันคืออะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไร
โอโอเด้งอ่ะ
โอเด้ง เพื่อนคือจริงจังมากอ่ะ เพื่อนจริงจังกับการกินมากนะคะ อยากกินนะ อยากกินด้วย
กินอะไรอ่ะ
ไปไป เอาอันไหน
อันไหนก็ได้ค่ะ
เอาอันนี้ปะ เอาไหม
ได้เธอหยิบเลย
อันนี้ใช่ เนี่ยนอกจากจะมีโอเด้งแล้วเขายังมีเป็นของทอดด้วยนะ ของทอดที่เป็นไม้อ่ะ กินมาก นี่คือเรามาทำอะไรที่เรามาทำอะไรเรามา เราจริงๆแล้วเรามาสำรวจ เขาเรียกว่าอะไรอะสำรวจร้านเฉยๆว่าเป็นยังไงนะอันนี้คือการสำรวจที่แท้ทรูเราต้องชิมด้วยนะคะ
เอาไปทำงาน
ใช่
พูดว่าถ้าไม่ตัดใจดีอะ รู้สึกผิดหวังมากเลยรู้สึกไม่ดีเลย
อร่อยเนาะ
กูว่ากูชอบไม่มีจริงบอกไป เออมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเฉย แต่เขาทำเอิญทำเพื่อเราเสียใจ ใช่
ยุงเยอะมากเลยอะไปดีกว่า ยุงเยอะไปดีกว่าไป
ส่วนยางมันจะทำลำบากมากนะ ซา
ก็เหมือนไอ้ไม่ลำบาก
เปลืองซากด้านในอ่ะ
อ๋อได้ละ
แต่เอาให้ยาวกว่านั้นน้อย ถ้ายาวก็คือว่ามันจะเปลืองผ้าไง ก็เลยนะก็เลยทำให้ดูแค่นี้ก่อน
อ๋อ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะ สองทุ่ม สองทุ่ม50นะคะ เรายังอยู่ที่ ห้องเพื่อนอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้คือกล้องแบบลืมกล้องไว้ที่รถเพื่อนนะคะ ก็เลยต้องถ่ายกับโทรศัพท์ ก็ตอนนี้เขาก็กินเป็นมาม่า กับ มันคืออะไรอันนี้ ไออะไรวะ ขนมจีบ ก็เดี๋ยวกินมาม่าเสร็จก็กลับห้องแล้วนะคะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ ทำงานประมาณนี้เลย พรุ่งนี้ก็มีตอนเช้าอีก ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเช้านะคะ บ๊ายบาย ทุกคนก็ตอนนี้เข้าอยู่ที่มหาลัยนะคะ ก็มา Open House แล้วก็มาอยู่กับบีนด้วย บีนมาเร็ว มาเข้ากล้องหน่อย
สวัสดีครับ
ก็ <laughs> มาเข้ากล้องตรงนี้มาใกล้ๆ ก็วันนี้นะคะข้าจะมาแนะนำหนังสือนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ เป็นหนังสือที่ข้าเพิ่งได้รับมาเลยจากครูหวานนะคะ English on Air ใครรู้จักบ้างนี่หลายๆคนเนี่ยเขาเชื่อว่ารู้จักแน่นอนนั่นก็คือครูหวาน English on Air นั่นเองเพจ Facebook คือข้าวอ่ะมีโอกาสได้รับหนังสือจากครูหวานเป็นหนังสือภาษาอังกฤษสอบติดชัวร์แล้วแบบคือดีใจมากตื่นเต้นมากเพราะว่าข้าวอ่ะติดตามครูหวานมาตั้งแต่แบบม.5 ม.6 อ่ะช่วงที่แบบครูหวานเปิดเพจแรก ๆ แล้วแบบครูหวานจะมาโพสต์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันนะมีข้อสอบโทอีกอะไรเงี้ยโหลดข้อสอบได้เลยคือครูหวานนะสอนฟรีในเพจ Facebook แล้วก็เราก็ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วจนตอนนี้ครูหวานก็แบบทักมาว่าแบบเอ้ยอยากส่งหนังสือมาให้น้องข้าวอ่านแล้วเรารู้สึกแบบเอ้ยดีใจ
โอ้ complete เนาะ
complete มากคือดีใจมากแล้วหนังสือเนี้ยที่ข้าวแบบตอบตกลงแบบครูหวานส่งมาเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ภาษาอังกฤษสอบติดชัวร์ทุกแฮชแท็กของเขาอ่ะจะเท่ากับ10 บาท แล้วก็บริจาคให้กับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา
ยอดเนาะ
ซึ่งดีมาก
นอกจากที่แบบเราจะได้ความรู้แล้วเรายังได้แบบให้ส่งต่อได้อีกเนาะ
ใช่ได้ให้ด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ เหมาะสำหรับน้องม.ปลายม.ต้นมหาลัยคือได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้หมดเลยจริงๆได้หมดเลย
ก็ข้าวอ่ะได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขาก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้มันเป็นยังไง เริ่มต้นเลยเริ่มที่เนื้อหาก่อนเลย เนื้อหาคือในนี้จะเป็นไวยากรณ์ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ในการสอบ O-NET GAT PAT 9 วิชาได้หมดเลยนะคะ ในนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆ คือเป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่สรุปแบบกระชับมากเข้าใจง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือรูปแบบด้านในอ่ะ รูปแบบด้านในคือสวยมากคือทุกคนข้าวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยหนังสือที่แบบเป็นพารากราฟยาว
หนัง หนังสือที่ทำออกมาให้คนที่ชอบอ่านหนังสืออะส่วนใหญ่หนังสือจะเป็นแบบนั้น
ใช่แต่เล่มเนี้ยคือเขาทำออกมาเหมือนสรุปเลยจริงๆคือด้วยความฟอนต์เขาแล้วก็การแบบข้างในเนี่ยมีวาดรูปมีกราฟมี mind map ทำให้เราดูแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้นคือเขาไม่ได้แบบมาอธิบายแบบเขียนว่าอันนี้ past sim คืออะไรอันนี้แต่เขาเขียนแยกเป็นโครงสร้างออกมาเลยมันก็เลยเข้าใจง่ายแล้วข้าวที่เขาชอบมากที่สุดเลยนะคือด้านในเนี้ย ครูจะใช้คำว่าครูอาจจะใช้คำว่าครูขอเรียกมันว่ามันไม่ได้เหมือนเราอ่านหนังสืออยู่อ่ะมันเหมือนเราคุยกับครู
ใช่มันเหมือนเรากำลังเรียนกับครูจริงๆอยู่
เรียนกับครูจริงๆอยู่
แล้วในเนี้ยอันเนี้ยฟังจากมุมพี่ข้าวใช่ไหมปกติพี่ข้าวเป็นคนอ่านหนังสืออยู่แล้วไหมหรือยังไง
ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแต่ชอบสรุปแล้วก็ชอบอ่านสรุป
อย่างตัวมีนใช่ไหมครับเป็นคนที่อ่านหนังสือและเป็นติวเตอร์อังกฤษด้วยนะอยากจะบอกว่าจากการที่อ่านเจ้าเล่มเนี้ยเล่มนี้ของครูหวานเนี่ยอยากจะบอกว่าเนื้อหาทำมาได้ค่อนข้างดีมากกระชับคือเหมือนยังไงดีเหมาะสำหรับคนที่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจะต้องสอบแล้วอะเล่มนี้คือเอ้ยแน่นอนว่ารอด
เป็นติวเตอร์ ใช่ work
work เพราะว่ากระชับเนื้อหามาให้เฉพาะสิ่งที่มันสำคัญนะและที่สำคัญคือเขาให้เทคนิคและ tips มาค่อนข้างจะเยอะเลยอะแนวแบบไม่ใช่เขียนอย่างเดียวอะแต่ว่า
มีแบบขีดส้งขีดเส้น
มี ขีดทรงขีดเส้นอันไหนสำคัญจะต้องดูเอกลักษณ์ยังไงซึ่งภาษาอังกฤษอะจริงๆเป็นภาษาที่ค่อนข้างมีหลักภาษาที่มากใช่ไหมครับแต่ว่าหนังสือเล่มเนี้ยของครูหวานเนี่ยสรุปออกมาได้แบบเข้าใจอะ
เข้าใจง่าย
ปกติส่วนใหญ่อะเวลาเรียนอังกฤษกันจะชอบมีปัญหาคือรู้แล้วแหละว่ามันต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้แต่คำถามว่าเพราะอะไรเจ้าตัวเนี้ยก็ตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยในหนังสือเล่มนี้
เวลามีแบบว่าทิปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบล็อกให้ก็จะแบบเน้นคำให้มีไฮไลท์เหมือนเราจดสรุปเลยแล้วก็แบบมีขีดทรง่ขีดเส้นให้หมดเลยสำหรับใครที่สนใจ
ใช
หนังสือภาษาอังกฤษสอบติดชัวร์นะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยร้านหนังสือมีเยอะมากเลยนะคะก็ครูหวานก็ลงร้านหนังสือนะคะแล้วก็ หรือว่าจะเป็น IG ของครูหวานก็ได้เนาะแล้วก็นอกจากนี้คือถ้าใครอ่านแล้วยังไม่เข้าใจแบบด้านในคือครูหวานอ่ะเขามีแบบไอ้นี่ให้ด้วยนะคือสแกน
สแกนเพื่อฟังเนื้อหานี่น่ารักมากตรงนี้
เพื่อฟังเนื้อหา สแกนเพื่อฟังเนื้อหาก็คือสามารถเข้าไปฟังครูหวานได้เลยเหมือนซื้อคอร์สเรียนเลยในราคาที่แบบไม่แพงก็ใครสนใจนะคะก็ไปหาซื้อกันได้เลยภาษาอังกฤษสอบติดชัวร์นะคะก็ฝากด้วยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนตอนนี้ก็ เดี๋ยวจากที่แนะนำหนังสือไปแล้วก็เดี๋ยวข้าวจะส่งหนังสือไปให้น้องชายข้าวแล้วเพราะว่าต้นข้าวก็อยู่ม.ปลายแล้ว
เจอต้นเจอต้น
ต้นข้าวโดนนี่คือติวเตอร์ของต้นข้าวนะคะ
ติวเตอร์ของเจ้าต้น
แล้วก็หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละหลังจากนี้เขาก็ไปช่วยงานอาจารย์แล้วก็กลับห้องละเนาะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย ไหวไหมคะคุณพี่ คุณพี่ไม่ไหวแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอคะ นี่เราอยู่ด้วยกันมาอาทิตย์หนึ่งอะ
ประตูผี
เมื่อเราอยู่ด้วยกันมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะ อาทิตย์หนึ่ง แต่งานยังไม่เดินเลยอะเอ้ย เราอยู่กันครบอาทิตย์ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะ จริงนะเนี่ย อุ้ยทำไมเราต้องทำงานทำไมเราต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วยอะ
มีการคุยกันบอกว่า เวลาที่เราจะ rebranding เนี่ยเราจะ rebranding เพราะ ยอดขายคงที่มันไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเข้ามา หรือว่ายอดขายมันตกต่ำลงนี่เรามองยังไงครับ
ต้องดูก่อนว่าปัจจัยเรื่องของโลโก้หรือแบรนด์เนี่ย มันมีผลกับตรงนั้นไหมอาจจะเป็น
นี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะคะ
อุ้ยหนักว่ะ
ข้างนอกมืดมาก แต่เราเพิ่งทำงาน งานเสร็จไหม
มึง
งานเสร็จไหม
ไม่เสร็จมึงกระเป๋าอีกี้หนักมากเลยอ่ะขนาด
หรอ
มึงดูสิกูอ่ะข้างรักมันไปข้างรักใครอ่ะ มึงดูสิกระเป๋ากูก็ได้แบกให้แล้วมันไปข้างรักใครไม่ใช่กู ตัดเอาหน้ามากกูเก็บ ตั้งนาน
bye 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 วันนี้ ลาก่อน ลาก่อย ลาก่อยทุกคน bye bye
บ๊ายบายค่ะ
อุ๊ย แรงมาก อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
แรงกว่า
น่ากลัว